เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอยู่กับทีมนู้นแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะฮะอ่ะ
อ่ะ
มามั่นใจกันไหมพวกเธอมั่นใจนะเราใช้ขึ้นมาทายทีละคนไหมหรือว่าห้าคนเลยอ่ะขึ้นมาบนเวทีเลยจ้าทีมหนึ่งขึ้นมาเลยจ้าขึ้นมาเลยจ้า
พีซีจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยว
อ่า
โอเคได้ครับ
ภาพเนี่ยจะขึ้น ขึ้นทางด้านหลังนี้
โอเค
แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยช่วยกันใบ้
เออพี่ซีห้ามหันหลังไปดูนะครับพี่เอออ่ะพร้อมยังฮะ
อ่านี่คือแฟนพันธุ์แท้
พร้อมยังผู้เข้าแข่งขันพร้อมกันหรือยัง
จะแท้ไม่แท้ก็จะรู้วันเนี้ยฮะ
ครับ
แฟนพันธุ์แท้
เกมเราเนี่ย
อาร์โอ วี หรือเปล่านะคะ
มีฮีโร่ประมาณร้อยกว่าตัววันนี้เราขนมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
ขนมาหมดเลยนะครับ
บางทีเอ็ม ซี ยังไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่าแน่นอนพี่ซีรู้แน่นอนใช่ไหมคะพี่ซี
ใช่แล้ว
อาจจะ
อาจ
สบาย
ฮะอาจจะ
จะ
สบาย
พี่ซีเริ่มเหงื่อตกแล้ว
อ่ะพร้อมหรือยังไม่ถึงอะไรเขายังไม่ได้แข่งเลยคุณเธอโอเคทีมงานถ้าเกิดพร้อมแล้วภาพขึ้นมาเลยครับฮีโร่ตัวแรกครับฮีโร่ตัวแรกครับอย่าลืมครับพี่ซีสามารถข้ามได้สามครั้ง
ยังไม่ได้แข่งเลย
มีปีกค่ะ
มีปีก
โอ้โห
มีปีก
มี
เป็น
มีปีก
ปีก
แบบเป็นฮีโร่
มีปีก
คลิกซี่
ที่เขาเอาไปฟาร์ม
มีเวลาจำกัดนะมีเวลาจำกัดนะ
ที่เขาไปฟาร์ม เป็นนก
ทีละคนทีละคนทีละคน
หน้า stat ซาต้า
ซาตาโทหนึ่งปิงปองปิงปองปิงปองโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนมาต่อต่อทางท้ายโอเค
เป็นแท้ง
ขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปลูก
เป็นแท้งเป็นแท้งค่ะ เป็นแท้งมี
เป็นแท้งอะ
เป็นแท้ง
ดาบ
เป็นแท้ง
โอ้โห
มีดาบ
มีดาบ
มีหลายตัวมาก
ตัว offlane
เพน
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งที่มีดาบ
ไม่ใช่
แล้วก็มี skill หมุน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 อะ
มีดาบแล้วหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุน
ตัวสีแดง
ดาบใหญ่ๆดาบใหญ่ๆแล้ว
ดาบ
ดาบ
หมุนหมุน
ใหญ่ๆดาบ
ใหญ่
หมุนหมุน
วัวร้องยังไง
ใหญ่ๆ
ๆมอ
ใส่
คะวัว
ตอส
ถูกต้องโอเคปิงปองปิงปองปิงปองโอเค
เอิ่มเอิ่มเอิ่ม
เป็น
เป็นแท้งเป็น
เอิ่ม
เป็นแท้ง
tank
เป็น tank
stun เยอะ
stun เยอะ
อ่า
ๆใส่หมวก ใส่หมวกคลุม
ๆ หมวก
อ่า
robot
ปั่นหมุนหมุน
robot
หมุนหมุนอีกนะ
robot เอ่ออดุลเหรอ
มีเวลาจำกัดนะมีเวลาจำกัดนะทีมงานจับอยู่นะทีมงานจับอยู่นะน่ะเวลาด้านบนนะ
อดุล
กินปลาเยอะมีอะไร
เวลาอยู่ด้านบนนะ
มีอะไร
หมุนได้
ข้ามได้พี่ซีทำไม่ได้ข้ามได้
ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ
กินกินปลาเยอะแล้วมีอะไร
พี่ซีพี่ซีข้ามได้สามรอบพี่ซีพี่ซีเวลาจะหมด
ตัวนั้น ไม่อยากจะข้ามอ่ะ อ่ะข้ามข้ามข้าม
ข้ามเข้าโอเคโอเค
เกี่ยวแล้วก็จะคอได้
เกี่ยว
ulti
เกี่ยวแล้วเขามีนา
อ่าถูกต้อง
อ้า
ปิงปองปิงปองปิงปอง
ว ปิงปองปิงปอง
อ่า
เป็น soft heal ได้
ฮิวได้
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 อยู่ได้
ฮิวได้
ฮิวได้ดอเรีย
สวย
สวยสวย
สวยสวย
สวย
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 สวยสวยๆผม
โอ้สวยสวยหลายตัวนะฮะ
ผมสีชมพู
สวยสวยฮิวได้
ผมสีชมพูฮิวได้
ข้ามไหมข้ามไหมข้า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 มโอเคเหลือเหลือแค่ครั้งเดียวนะ
ข้ามข้ามข้าม
เป็น mage ค่ะ
เหลือข้ามครั้งเดียวนะ
มีมี
ยิงยิงกระสุนได้รัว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 
เมดยิงกระสุนได้
เป็นองค์แม่ เป็น
รัวรัว
รัว
องค์แม่ เป็นองค์แม่
รัวรัวเป็น
องค์แม่
ๆอันติเจ้าแม่
เจ้าแม่เป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าแม่
อะไรอ่ะอิลูเมีย เป็น เอออันนี้คือท่าอะไร
โอเค หมดเวลา
หมดเวลา
พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิม
กาลีกาลี
กาลีอ๋อ
กาลีกาลี
กาลี
กาลีนะคะ
วิพอมาแบบว่า
ไปได้กี่คะแนนคะ
ต้องบอกลักษณะฮีโร่กับ skill มันยากนะ
สามคะแน
เราต้องบอกลักษณะ
อ่า
น
ฮีโร่
ได้ไปสามฮีโร่สามคะแน
เอาใหม่
น
ถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อยาก request ท่าไหมคะ ท่าบล็อกแบ็คท่าอะไรดีคะ เอาบล็อกแบ็คได้ไหมคะบล็อกแบ็ค
บอกแบกได้ไหมครับ
บล็อกแบ็ค แต่ว่าบล็อกแบ็ก คีบจะเกี่ยว อ่า โอเคค่ะ มองกล้องค่ะ บล็อกแบ็กทีมแรกไปสามคะแน
โอเค ขอบคุณ
น
ครับผม
ครับ
เป็นการเตรียมตัวไง
ขอบคุณครับ
เกมแรกยังงงๆตื่นตัวอยู่
ถูกถูก